พ่อแม่ที่แก่ชรา ท่านจะเอาหน้าไว้ไหน ลูกชายติดแคบ มันแสบไปถึงหัวใจ เกิดมาแทนคุณไม่ได้ กับทำร้ายใจแก หิวยาตัวสั่นหน้ามันมืดมัว ทุกทีพ่อแม่เหนือหัว ไม่กลัวบาปไม่แย่แต่ ถ้ารู้กำเนิด เกิดมาจากคันของแก ทั้งทุกข์ทั้งปีพ่อแม่ เห็นคนแก่แก่คงช้ำใจ พ่อจ๋า แม่จ๋า ลูกชั่วกลับมา มาขออภัย แม่พยักหน้า ทั้งทั้งน้ำตาแม่ไหล ลูกหัวลูกดังปลอบใจแม่ให้อภัย ลูกยา ลูกขอเลิกรากัญชายาฝิ่น ถึงแม้แต่เฮโรอีนมอร์ฟีนที่มันชั่วช้า ลวงนาลวงพี่ ช่วยที่เธอครับลวงตา ช่วยรับ รักษา ลูกที มันทรมานเมื่อวันอดยา หลวงพ่อหลวงพี่เมตตา หลวงอาใดก็ปานี อยู่ทำกระบอกพอสามโมงเย็นทุกที อบตัวกินยาหลวงพี่ชุบชีวี ให้ผีเป็นคนครับสวัสดีครับ
นี่โอ กาญจนบุรีนะ โอกาญจนบุรีนะ เป็นนะเป็นนะ ชื่อชื่อจริงเลยนะฮะ
พัฒนาชูจิตครับ
พัฒนา
ชูจิตครับ
ชูจิตนะฮะ
ครับ
บ้านก็อยู่ทางไปโรงเรียนผู้นำจำลองนะฮะเกือบถึงโรงเรียนผู้นำนะฮะอยู่ขวามือนะฮะริมถนนเลยนะครับ
ครับ ครับ หนึ่งหกสองครับหนึ่งครับหมู่เจ็ดตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ
หมู่เจ็ดนะฮะตำบลหนองบัว
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ครับ
เพื่อนพ้องน้องพี่นะที่ดู YouTube หรือ Facebook นี่อยู่นะ
ครับ
ก็แวะไปเยี่ยมเยียนได้โอเนี่ยนะมีลูกสาวสามคนเลย
ครับ
นะฮะอายุไล่ๆกันเลยนะ เจ็ดขวบ